สวัสดีครับผม วันนี้เรามาอยู่กันที่วัดนอกปากทะเลนะครับผม เดี๋ยวพาดูข้างในวัดกันนะครับ อันนี้เป็นโบสถ์ครับ เป็นโบสถ์แบบเรือครับ เรือสำเภา เดี๋ยวพาดูข้างในวัดกันครับ โบสถ์เป็นรูปเรือสำเภานะครับผม เรือเภตรานิพพานังครับ เดี๋ยวจะพาเดินขึ้นไปดูข้างบนครับบนโบสถ์กัน มีสมอนะครับ สมอเรือ นี่มีแมงกะพรุน นี่เป็นแมงกะพรุนนะครับ โคมไฟเป็นรูปแมงกะพรุน นี่ครับ มีใบพัดเรือด้วย สวยงามมากครับ นี่มีม้าน้ำด้วยครับ พาเดินวนรอบดูครับโบสถ์ดูความสวยงามครับ มีเจ้าเงาะด้วยครับผม อันนี้คือด้านหน้าโบสถ์นะครับผม มีเจ้าเงาะด้วย แล้วก็มีหอยสังนะครับ อันนี้หอยสัง นี่คือสังทองครับ เดี๋ยวเข้าไปดูภายในโบสถ์กันครับ
มันของจีนนะ
อย่างรูปวาดมันต้องฝรั่งอย่างเดียวที่ซื้อคนจีน แต่จริงแล้วมันเป็นเอกลักษณ์ของไทย
ชักจะไม่ค่อยขึ้นเหมือนกัน
จีนเอาไป
จีน
ภาพวาดยังสวยเลย นี่เจ้าชายสิทธัตถะ ก่อนจะออกไปบวช
ตัดผมชื่ออะไรวะ
นี่นะครับ ภายในโบสถ์ครับ สวยงามครับผม นะครับ คราวนี้จะพาเดินขึ้นไปข้างบนนะครับ นี่คือทางขึ้นครับ <coughs> บันไดจะเดินวน บันไดวน ถึงแล้ว นี่ครับบรรยากาศข้างบนครับ ดูวิวครับ ดูวิวบรรยากาศครับ นาเกลือครับ ข้างบนมีระฆังครับเดี๋ยวไปเคาะระฆัง
ที่นี่เอามาแต่มัน เหล็กปูนแล้ว
โอ้ยตรงนี้เย็นมากเลย วันนี้ขึ้นโอ้โหขึ้นมาตรงนี้เย็น บรรยากาศ 360 องศา
เนี่ยมะนาวเล็ก สีแล้วเอาวันเจ็ดเข้าไป
อันนี้ถนนเส้นนี้นะครับวิ่งไปจะไปหาดเจ้าสำราญได้ครับผม ลมเย็นมาก อยู่ข้างบนนี่ลมเย็น ถ่ายรูปได้ 360 องศาเลยครับ ถ่ายทะเลนู่นทุ่งทะเล นี่ทะเลครับมองเห็นเรือเลย
ยี่มีลมเลยลมผ่านนะ
เราบันไดทางลง มันเป็นบันไดวนเดินวน เดินวนลง เดินวนลง สูงนะเนี่ย อันนี้เป็นโบสถ์ไม้สักนะครับผมอายุเก่าแก่ครับประมาณ100 กว่าปีครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ